เรามาดูต่อนะคะใน EP ที่ 2 นะคะ ให้ดูจากประกาศนะคะ เวลาเขาพูดถึง 5.1 6.1 เราก็ไปดูประกาศนะคะ ของอบต.ก็ให้ดูของอบต.นะคะ ของเทศก็ดูของเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะข้อ 5.1 ที่เขาอ้างถึงเนี่ยเขาพยายามจะอธิบายให้เราทราบว่ากรณีเราไม่มีผอ.โรงเรียนนะคะเราควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็คือให้แต่งตั้งนะคะ พนักงานครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมมาเป็นผู้ประเมินให้คุณครูนะคะ ต่อมานะคะ กรณีที่ถ้าเกิดว่าผอ.หรือบุคลากรทางการศึกษา หรือคนที่ถูกแต่งตั้งมาเป็นผู้ประเมินให้คุณครูนั้น เกิดมีวิทยาฐานะที่ต่ำกว่านะคะให้ปีสุดท้ายนะคะ ให้แต่งตั้งคนที่มีวิทยาฐานะที่เช่นท่านจะทำ2เนี่ยแล้วผอ.โรงเรียนเนี่ยยังไม่เป็นคศ2นะคะ แล้วเกิดว่ามาเป็นผู้ประเมินให้ท่านเนี่ยพอครบปีที่5ให้หาครูที่มีคศ2มาร่วมประเมินด้วย ส่วนกรณีที่ท่านจะทำคศ3แล้วบังเอิญว่าผอ.โรงเรียนหรือผู้ประเมินที่เขาแต่งตั้งมาประเมินท่านนั้นไม่มีคศ3สามารถแต่งตั้งได้ แต่พอครบ5ปีให้แต่งตั้งคนที่มีคศ3มาร่วมประเมินมาร่วมสรุปผลแล้วก็ตรวจสอบผลการประเมินนะคะ ลงในวท3ซึ่งวท3นี้เป็นที่รู้กันว่าต้องครบ5ปีแล้วถึงจะเริ่มกรอกนะคะ ถ้าเป็นเทศบาลก็ดูของเทศบาลก็จะไปอยู่ในข้อ 6.1 นะคะ ซึ่งเนื้อหาเหมือนกันแต่แค่การไล่ข้อนั้นต่างกันนะคะ ต่อมากระบวนการที่2ค่ะ เมื่อเราได้ผู้ประเมินแล้วเราต้องแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองนะคะ คณะกรรมการกลั่นกรองนี้ถ้ากรณีศูนย์เด็กเล็กนะคะ ก็ขอให้เป็นข้าราชการหรือพนักงานครูทำไมถึงใช้2คำ คำว่าข้าราชการก็คือครูที่สังกัดอบจ.นะคะ ถ้าอบต.เทศบาลเราเรียกว่าพนักงานครูนะคะ โดยแต่งตั้งจากคนที่เป็นครูในศูนย์เด็กเล็กเดียวกัน หรือศูนย์เด็กเล็กอื่นก็ได้ หรือจะสังกัดโรงเรียนอื่นเลยก็ได้ แต่ทีนี้ทุกท่านสังเกตนะ เป็นพนักงานครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมีคำว่าบุคลากรทางการศึกษาเพิ่มมาด้วยนะคะ สังกัดโรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ แต่ไม่มีคำว่าอื่นๆนะคะ ดังนั้น ผู้ที่จะมาเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยหลายคนเลยตีความว่าแสดงว่าต้องเป็นครูของท้องถิ่นเท่านั้นนะ บางคนก็บอกว่าที่อื่นได้ไหม แต่ถ้าตามตัวหนังสือเท่าที่เราเห็นในหน้านี้ มันบ่งบอกถึงครูโรงเรียนหรือครูสพด.ที่สังกัดในอปท.นะคะ ทีนี้พอได้ผู้ประเมินอาจจะเป็นคนหาคนกลั่นกรองเองก็ได้ หรือผู้ประเมินอาจจะให้ต้นสังกัดของท่านนั่นแหละหาคนกลั่นกรองมาก็ได้ หรือให้ตัวท่านเองไปหามาก็ได้ แต่ว่าพอได้แล้วเนี่ยขั้นตอนการแต่งตั้งเนี่ยคนที่จะลงนามก็คือ ให้ผู้ประเมินเนี่ยเป็นผู้ลงนามเหตุผลเพราะเขาบอกว่าให้ผู้ประเมินนะคะแต่งตั้งท่านสังเกตนะให้ผู้ประเมินแต่งตั้งนะไม่ได้บอกว่าให้นายกแต่งตั้งนะคะดังนั้นเวลาทำประกาศคณะกรรมประกาศรายชื่อคณะกรรมการกลั่นกรองเนาะคณะกรรมการมี3ท่านนะที่จะเป็นคนกลั่นกรองนะคนที่จะลงนามก็คือผู้ประเมินนะคะ ต่อมาค่ะพอเรามีผู้ประเมินแล้วเรามีคณะกรรมการกลั่นกรอง3คนแล้วเนี่ยเราก็ทำ PPR ค่ะ PPR ยังไม่ได้ส่งตั้งแต่แรกนะคะแต่ PPR เนี่ยเราจะเริ่มเก็บตั้งแต่ต้นปีไปนะคะส่วนไฟล์ PPR นั้นทางกรมส่งมาให้ในว23มีเอกสารแนบท้ายแล้วก็มี QR code มาเราสามารถสแกนแล้วได้ไฟล์ออกมาหน้าตา PPR จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นไฟล์ Excel นะคะมีหลายๆหน้าหรือมีหลายๆชีตอยู่ใน1ไฟล์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการมอบหมายงานนะคะกรอกตามตัวอย่างที่ครูหมีลงไปได้เลยนะคะ หน้าแรกนะคะเป็นข้อมูลพื้นฐานของท่านกับผู้ประเมินหน้าที่2เป็นข้อมูลของคุณครูเองว่าปีการศึกษาใดที่ท่านเริ่มเก็บงานนะคะหน้านี้ถ้าครบ5ปีก็จะมีประมาณ10แถวนะคะ แล้วหน้าที่3นะคะชั่วโมงการสอนเนี่ยอาจจะปีละ1ไฟล์ก็ได้หรือจะเอามาต่อกันก็ได้ถ้าต่อกันจะค่อนข้างยาวมากนะคะเพราะอันนี้ลงลึกค่ะ ลงลึกเลยอันนี้เขาบอกว่าถ้านับเฉพาะชั่วโมงการสอนนะสำหรับระดับประถมวัยไม่ต่ำกว่าชั่วโมงถูกต้องนับแค่6กิจกรรมนะคะซึ่ง6กิจกรรมของเราเนี่ย1วันไม่ถึง6ชั่วโมงค่ะอาจจะได้แค่ 4.2 ชั่วโมง 4.5 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าเอามาคูณกันทั้งสัปดาห์มันเกินอยู่แล้วนะคะ ก็คือสรุปคือนับเฉพาะ6กิจกรรมนะคะ6กิจกรรมเท่านั้นนะ ข้อนี้เราเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์นะความหมายคือชั่วโมงสอนท่านต้องผ่าน6ชั่วโมงต่อสัปดาห์ท่านก็ผ่านแล้วนะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับคำว่า800ชั่วโมงต่อปีนะ800ชั่วโมงต่อปีนี่คือเขาไปนับชั่วโมงอื่นๆด้วยเช่นเขาไปนับชั่วโมงในการจัดการเรียนรู้นะคะ ชั่วโมงในการจัดการเรียนรู้เนี่ยอย่างเช่นงานสนับสนุนต่างๆอะค่ะชั่วโมงสนับสนุนงานจากการเรียนรู้เช่นท่านดูแลโครงการวันแม่นะท่านทำแผนงบนะท่านทำพัสดุนะท่านทำโครงการกิจกรรมอื่นๆหรือว่าไปเยี่ยมบ้านเด็กอะไรพวกเนี้ยท่านใช้เวลากี่ชั่วโมงอะเอามานับได้แล้วเอาไปบวกกับชั่วโมงสอนให้มันอยู่ใน800ชั่วโมงนะคะเอาตัวเนี้ยไปบวกด้วยนะ ต่อมาเป็นงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นเช่นที่ผ่านๆมาเนี่ยมีนโยบายป้องกันเด็กจมน้ำมุมหนังสือวินัยในเด็กธรรมศึกษาพวกนี้ท่านใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ใช้เวลาช่วงไหนในวันทำการของท่านท่านก็นับชั่วโมงออกมาท่านก็เอางานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นเนี่ยเอาไปบวกกับชั่วโมงการสอนด้วยนะคะ งานผ่านมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการอบรมหลักสูตรที่ครุพัฒน์รับรองหรือหลักสูตรที่กจกทและกอบต.
ประกาศหรือกำหนดมานะคะ อย่างน้อย 12 ชั่วโมงต่อปีจะให้ดีพยายามให้เกินก็จะดีกว่านะคะก็คือทำให้ได้สัก 20 ชั่วโมงขึ้นเลยนะแต่ถ้าบางคนต้องการ save เรื่องรายจ่ายเพราะค่าลงทะเบียนสูงเนี่ยอบให้ได้ 12 ชั่วโมงค่ะอีก 8 ชั่วโมงไปทำ PLC มาเพิ่มได้นะคะ ข้อนี้มีคนถามเสมอว่าถ้าปีนี้อบมา 30 ชั่วโมงเนี่ยอีก 10 ชั่วโมงเนี่ยเอาไปใช้ในปีถัดไปได้ไหมไม่ได้นะคะปีต่อปีนะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของ PLC นะคะ PLC กระบวนการวิธีการทำนั้นมีหลากหลายมากเพราะมีหลายสำนักมีหลายแห่งหลายฟอร์มมากเลยแต่เบื้องต้นถามว่าควรยึดฟอร์มที่ไหนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเคยจัดอบรมแล้วเรื่องของเกณฑ์ใหม่ยุคที่เขาเรียกว่า logbook นะตอนนี้เปลี่ยนจาก logbook เป็น PPR แล้วซึ่งจะมีหนังสือของน่าจะเป็นท่านดร.มนตรีนะคะข้างในมีฟอร์มอยู่ค่ะก็คือถ้าเพื่อยุติการถกเถียงว่าฟอร์มไหนที่ถูกต้องอ่ะใช้ฟอร์มนั้นเลยก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดท่านเจอฟอร์มอื่นที่ละเอียดกว่าเนี่ยมันก็น่าจะได้เพราะในหนังสือสั่งการกรมไม่ได้กำหนดฟอร์มมาให้นะคะ โอเคต่อมาในเรื่องของวิธีการประเมินนะคะให้ดูจากประกาศนะดูจากประกาศหลักเกณฑ์ใหม่นะท่านอยู่อบต.ท่านก็ปริ้นฉบับนี้มาไว้นะคะท่านอยู่เทศท่านก็ปริ้นของเทศมาไว้นะ วิธีการประเมินเมื่อเรา ในฐานะของคุณครูที่จะขอรับประเมินเนี่ย ให้เตรียมวท2ไว้เสนอให้กับผู้ประเมินเสนอให้กับผู้ประเมินนะไม่ได้เอาไปเสนอต้นสังกัดนะเข้าใจนะพอเรามีผู้ประเมินแล้วก็ให้เราเอาวท2เนี่ย1ปีเนี่ยเสนอเขา1ครั้งนะคะให้เขาเซ็นแต่ว่าหลักการในการประเมินเนี่ยเราควรเอางานเอาหลักฐานต่างๆให้ผู้ประเมินน่ะตรวจให้เรา